สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องใหม่เลยครับนี่เลยครับ Transient Gundam Glacier นะฮะ จากทีมลาพิส ลาลูซี่ลาซูรี่นะฮะลาซูรี่ ลินเซ่อาเนโกรซี่โมบิลสูทชื่อทีม น่าจะ ฝรั่งเศสมั้ง และนี่ก็คือด้านข้างของกล่องนะฮะซึ่ง เอกลักษณ์ก็คือน่าจะเป็นพาสใสทั้งตัวแล้วนะฮะ ตัวนี้พัฒนามาจากก็ดูทรงแล้วน่าจะดับเบิลโอนะหรือไม่ก็เอ็กเซียราวๆนี้ อันนี้คือตัวก่อนหน้า วิงโฮนี่ แล้วก็มีฐานมาให้แน่นอนนะฮะสำหรับกล่องนี้ กล่องนี้จะเป็นลำดับที่ 50 นะฮะในซีรีส์ Gundam Build Fighter Try นะครับ ราคากล่องก็ 2,000 เยนนะฮะ รู้สึกว่าจะรีวิวสว่างไปหน่อย แสงสะท้อนไปหมดเลย โอเคเรามาแกะกล่องเลยครับ เริ่มแรกก็มาดูที่คู่มือ อันนี้ก็คือตัวหุ่น น่าจะบอก อะไรมาให้ด้วยอันนี้คือ ลินเซ่อเนกราซี่นี่คือชื่อคน ถ้ามาแนวนี้ก็คนขับก็เป็นผู้หญิงนะครับ โอเคทรงก็สวยดี อันนี้ดูคร่าวๆก็นี่ที่เขาเขียนก็คือมาจาก gundam ดับเบิลโอแน่นอนนะฮะ ดับเบิลโอซีรีส์ ซึ่งเนื้อหาเป็นยังไง ไปอ่านกันเองเนาะ <laughs> ไม่ค่อยได้จะช่วยอะไรเลย นี่ก็คือ มีฐานมาให้เราก็สบายในการที่จะ ทำท่ากลางอากาศได้แล้วนะฮะซึ่ง มันสวยมากๆเลย เรามาดูกันที่แผงนะครับจะมี 1 2 3 4 5 6 7 แผง รวมฐานก็เป็น 8 สติกเกอร์เป็น 1 โอเค อาวุธก็ให้เท่านี้แหละครับ เท่าที่เดานะไม่น่าจะมากกว่านี้แหละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่แผงกันเลยดีกว่าครับว่าแผงที่ให้มาเนี่ย มีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่แผง A1 นะฮะ คือ เป็นชิ้นส่วนใส่ที่ให้มาแล้วสวยมากเลยนะ ผมบอกเลยว่า สวยมากให้เยอะมากครับ แผง A2 ครับก็ เป็นอย่างนี้นะฮะ หักบางส่วนมาจากของแผง A1 ซึ่งตรงนี้ น่าจะเป็นช่วงหัวไหล่มั้งนะ แล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็น part อาวุธเกือบทั้งหมดนะฮะ ให้สวยมากเลยครับ เป็นสีม่วงที่สวยจริงๆเลย แผง B นะฮะ จะมาเป็นเบิ้ลคู่นะฮะ แผง B เบิ้ลคู่กันมาอย่างนี้เลยฮะ แผง C นะฮะ ก็น่าจะเป็นในส่วนของพวกข้อต่อต่างๆนะครับ มีมือ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของโค้งขา อันนี้น่าจะเป็นแขนนะครับ แผง D ครับ อันนี้น่าจะเป็นเท้านะฮะ แล้วก็เป็นส่วนของช่วงเอว แล้วก็หัว แผง E ครับ อันนี้โห อันนี้ก็คือเป็นหน้าอก ก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนที่ยังไม่ได้ติดชิ้นส่วนใสอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นหน้ากาก อันนี้เตาพลังงาน แผง PC ครับ ตัวฐานที่เอาออกมาแนวม่วงเข้มนะฮะ สวยนะ เพราะปกติจะได้ใส อันนี้มาม่วงเข้มก็สวยงาม สุดท้ายครับก็ สติกเกอร์นะฮะที่ให้มา โอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของในกล่องของเจ้ากาเซียนะฮะ แล้ว เราคลิปหน้าเราไปดูต่อกันนะครับว่าพอต่อเสร็จแล้ว รูปร่างหน้าตามันจะเป็นยังไงนะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ